อันนี้ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณประหลัด
สวัสดีค่ะคุณประหลัด
สวัสดีครับทุกๆคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อพบคุณประหลัดในงานวัดนี่ก็ดีแล้วนะฮะช่วยกรุณาอธิบายการย้ายที่อยู่ด้วยเถอะครับ
อ่ะอ่ะเรื่องนี้ฉันพอรู้ฉันพอรู้
อ๋อ
คุณปลัดคอยรับลูกต่อก็แล้วกันนะครับ ไอ้เรื่องการย้ายที่อยู่นะต้องมีการแจ้งในทะเบียนให้ถูกต้อง หากไม่แจ้งจะมีความผิด มีโทษปรับถึงพันบาท ยังทำให้ผู้นั้นเสียสิทธิ์ต่างๆรวมถึงการมิได้รับ บริการจากรัฐอีกด้วย แม้การย้ายจากบ้านหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่งจะอยู่ในซอยถนนหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดเดียวกันก็ต้องแจ้งย้ายต่อในทะเบียน
นอกจากนั้นนะครับต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เมื่อผู้อยู่ในบ้านย้ายออก เจ้าบ้านต้องแจ้งในทะเบียนภายในสิบห้าวันนับแต่วันย้าย สอง เมื่อมีผู้ย้ายเข้า เจ้าบ้านต้องแจ้งในทะเบียนภายในสิบห้าวัน นับแต่วันย้ายเข้า โดยนำหลักฐานการย้ายไปแสดงต่อในทะเบียน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม สาม การแจ้งย้ายปลายทาง ผู้ย้ายต้องแจ้งต่อในทะเบียนแห่งท้องที่ที่ไปอยู่ใหม่ภายในสิบห้าวัน โดยนำสำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมคำยินยอมเป็นหนังสือของเจ้าบ้านที่เข้าไปอยู่ใหม่แสดงต่อในทะเบียน และเสียค่าธรรมเนียมห้าบาท สี่ ผู้อยู่ในบ้านไปอยู่ที่อื่นเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ใด เจ้าบ้านต้องแจ้งการย้ายออก โดยไม่ทราบที่อยู่ ต่อในทะเบียนภายในสามสิบวัน นับแต่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นายทะเบียนจะเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้านกลาง
แล้วสถานที่แจ้งย้ายล่ะคะ
สถานที่รับแจ้งการย้ายคือ หนึ่ง นอกเขตเทศบาลให้แจ้งต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านในท้องที่นั้น หรือปลัดอำเภอผู้ช่วยนายทะเบียนณที่ทำการอำเภอกิ่งอำเภอนั้น สอง ในเขตเทศบาลหรือกรุงเทพมหานคร ให้แจ้งการย้ายต่อในทะเบียนท้องถิ่นณสำนักงานเทศบาล หรือสำนักงานเขตนั้นๆแล้วแต่กรณี
หลักฐานการแจ้งย้ายก็มี หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน ฉบับเจ้าบ้าน สอง บัตรประจำตัวเจ้าบ้าน สาม บัตรประจำตัวผู้ได้รับมอบหมายจากเจ้าบ้าน สี่ หนังสือมอบหมายจากเจ้าบ้านถ้ามี
หลักฐานการย้ายเข้าก็เช่นเดียวกับการย้ายออก และใบการแจ้งย้ายที่อยู่ตอนที่หนึ่งและตอนที่สองไปแสดงต่อนายทะเบียนที่ย้ายมาอยู่แห่งใหม่
หากหลักฐานเอกสารการแจ้งย้ายสูญหายหรือชำรุดในสาระสำคัญ ผู้ย้ายเข้า ต้องไปขอใบแทนที่นายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่ออกใบแจ้งการย้ายที่อยู่ โดยยื่นคำร้อง หรือนำใบแจ้งย้ายที่ชำรุดไปแสดงถ้ามี